กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระพิตาลาวหลวงปู่ทวดนิเจตสบาจิตหนึ่ครั้งที่10บวันที่19พฤศจิกายน2อ6 8 เป็นครั้งที่10วันที่19พฤศจิกายนพุทธศักราช2568หรอยเป็นวันที่ข้าพเจ้านาดิเชศบาจิตของเป่งวาจาสารยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอัริยบูชาแต่องค์พระคว,วามปฏิเทราเจา้าองค์หลวงปู่สมเดชลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งปู่บาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสายายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดานให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสายายมนต์ต่อไปบทสวดจนมนตเทวดาสมันตาตะกวาเวสุอัตละกจันตุเทวตาสัตตมามุาานิราชสัสุนตุสขามุกคัง สักแหกาเมืจะลงไปคิด Dis ิสิษาลักฐานเช่นตัล ah. ิข์บิมาเนิที่เปิดเทจข้ามเมตั ah. ah ๋ลูกาเนเขหาวัตุม่ให้เขตภูมาจยันตุเทวาจละทัละวิสเมยจักขะคันธมนักขะทิตันตาสันติเกยังมณิวาระจันนท์สโวเมตุนันตุธรรมะสวนากาโรยามัทันตาธรรมะสวนากาโรยามัทันตาธรรมะสวนากาโรยามัทันตาบทส่วนนมกานสิทธิคธา นโมตัสสะภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกนโมตัสสะภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกนโมตัสสะภะวะโตัะหลักตัวสมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจเกิริยาคาถานาถิเมสรณังอัญญพุทโธเมสรณังวะรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมหนตุสัพปทานาถิเมสรณังอัญญธัมโมเมสรณังวะรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมหนตุสัพปทานาถิเมสรณังอัญญสังโฆเมสรณังวะรังเอเตนะสัจวัชนะโสติเมหนตุสัพปทา บทสวดมหาการุณิโกนาโทติอธิคกาคาถามหาการุณิโกนาโทอัตตาสัพพปานีน <iałem S 1> <seasoning suis S 2> ังโพเลตวะปารมีสภะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหงุตสัพพุปตะวามหาการุณิโกนาโทหิตายะสัพปานีนังโพเลตวะปารมีสภะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชนะมาหงุตสัพพุปตะวามหาการุณิโกนาโทสุขายะสัพปานีนังโพเลตวะปารมีสภะปโตสัมโพธิมุตมังเอเตนะ ตัตวัชนะมาหอนตูสัพพุปัตถวาบสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสุตังเอกังสมัยยังภควาสเกสุวิหันติกัปิลบถูตสมิงมหาวเนมหาตาเิ็นสัษงเฮนัสติงปยงัติกเมติหิพิโกสตีหิสเพเฮวะละหันตีหีซาสะหิจัโลกะธาตุหิเทวตาเยปุยนาสเนปติราหันติภคววันตังลัษย์สัญนายพิโกสังหันจาอัตโคจตุนนางสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอกตังโมสีเอียงโคภควาสเกสุวิหันติ อ็เปรียบถูกสมิงมหาวาเนียมหาตาภิโกสังเกตนะสติงประตามันได้หิ่ภิกษุสเตยิสัพเพเหรวาล้านที่นี่ล้านที่นี่ศาสนาที่ารุกตสตุหิเทวตาเยปุยนะสันนิปริตตาหงษติพภควันตังทัสนายะภิกษุสังฆ์จะยานุนามยังปิเยนะภควาเตณุปัสังกมยามะอุปสังกมิตวาผู้กตสันติเกตันติเกปัจเจกขาธาภาทสยะมติอัตโคตาเทวตาผู้ออัตโคตาเทวตาสยทัพปิธรรมะภะละวาปุริโสสมะจิตตังวา ภาหังสาลยะปสาลิตังวาภาหังสมิเชยวะยะเอวามิวัสทาวาเสสุเทเวสุอัตตหิตะภวตุปุระตูปุรุลังสุอัตโคตาเทวตาภควาตังอภิวาเทตวาเอกามตังอัทังสุเอกามตังทิตาโคเอกาเทวตาภควาตูปสันติเกอิมังกาทังอภัสสิมหาสมยโยภวันัสมิณเทวะกายาสมาคาตมหะ อิมังกรรมาสมัยยังตะกิตาเยวะอล拉ชิตตะสังันติอะตะโคอะลาเทวตาพะวัโตสันติเกอิมังกะงังอภาสิตัตตะลาภิโขวะสมารถหังสุจิตตังอัตโนอุจุกามะังสุสาลาเทวานิตานิกังเหตวะอินทัลียาเนลักขันติปฏิตาติอะตะโคอะลาเทวตาพะวัโตสันติเกอิมังกะงังอภาสิ์เจตวะคีลังเจตวะปะลิขังอินตะคีลังโอหันจามิชาเตจลัาติสุธาวิมาลาจักภูมิตาสุทันตาสุสุนักตี อัลโคบลาเทวตาพกตโตสันติเกอิมังทังอภาสิเยเกจิปุตังสันนังคตาเซนเตคมิสันติอภิบบยะภูมิปะหายะมนุสังเทหังเทวายังปลาลิปุเรสันติเตอสโคพรวาภิพุอมันเตสิเยพุยนาภิกเวทสสุตโลกาาดุสุเทวตาสนิปติตาหนติาตถาคตังทัศนายภิขุสังขันจ เจปีเตภิกขเวอหฮสุงอติตามัทนานังอรันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิปะกวนตานังอิตาปรมายวะเทวตาสันิปติตาเอเฮสุงเสยยะทัปิมยหังอิตารหิเจปีเตภิกขเวสภวิสติอนาคตามัทนานังอรันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิปะกวนตานังอิตาปรมายวะเทวตาสันิปติตาภวิสติสยยะทัปิมยหังอิตารหิอจิกิสัมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสัมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนัาธาซาตุกังมนานัสิกโลทะพาสิสามีเตเอวังพันเตติโกเตปิโกพอกกวัตโตปาาจัตสุทรงภาควาอิตาธวจาสาิโลกะมนุกัะสามิยะสามุมาตาชาสิตาเยสิตาคิริขปละมหิตตาสมาหิตาปุถุสิหานวาสเีนาโลมังสาบิสัมปุโนโอธาตวานาสาสุทาวิปสัสสนนามะนาวิลาภิญโยปัาสาเตเจตวาวันนี้กปิลาวัฒเว ตวมันจสัทาสาวกเกศสนีเตเทวกยาภิกตาเตวิชาถิโกเตจะตังลงสุตัวพุทธศาสนาเตสัปตุระหงยนังอมนุสานะทศนังอภกีตตมัคุงสหตัอัตตสตตังตตังเอกีาสนังอมนุสานะมาทัคสรงอภิกีตมัคุงทิสาสภะพุถาอหงตัจสสัอภินยยัวากตวานัจจมุมาตโตมันตยิสัทธาสาวกเกศสนิระเตเทวกยาภิกตตาเตวิชาถิโกยังกิตยิสามิขิละหิอนุปุตโส สัตสหัสสาวะยักษ์ขาคุม,มากปิลวัทวาอิทิมตโตุชุติตตวนตตสสันตุนนามตุยะสิโนมธรมนาภิกขมุงภิกขุลังสมติมนังจะสหัสสาหิมะกต,ตายักษ์ขานั้นปรวัตินอิทิมโตุชุติวันตุนวณามโตุยะสิโนมธรมนาภิกขมุงภิกขุลังสมติมนัง ตาตาคีลาติสาหัสตายะขานันตะวันนิโนอิทิมโตจุติวันโตวันนามโตยะสัตสิโนมธัฒมาลาภิกขามุงิกุณังสัมปติมุนังอิเตเตโสลัสสาสายะขานันตะวันนิโนอิทิมโตจุติวันโตวันนามโตยะสัตสินโนธัฒมาลาภิกขามุงิกุณังสัมปติมุนังเวสามิตาปจัสตายะขานันตะวันนิโนอิทิมโตจุติวันโตวันนามโตยะสัตสินโนธัฒมาลาภิกขามุงิกุณังสัมปติมุนังภูมิชโลลาชักะฮิโกเวปวนอาสานิเวสนาปิญญุณังสัตตะสาหตัง ยคานังปยิโรบาสติคุมพิโรราชกะฮิโกโสกาคาสัมิติมนังปุริมจัติสังราชาตตะละโทภาษาสติคันธปานังอธิปติมหาราชเจษสิโสปุตตปิตสสะภาโวอินธนามามหาปลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตเยสัติโนมุธมานาภิกขมุงพิคลังสัมิติมนังตะเคียนจัติสังราชาวิรุลาโหตปัสษาสติคัตภูมหตานังอธิปติมหาราชาเัษติโสปุตตปิตสสะภาโวอินธนามามหาปลา อุทิม to ันโตชุติมันโตโตยัสสติโนวันาภิกามุงพิกุนังสมิติวนังปัจฉิมจาริสังราชวิรูปโโคภาษาสติะคันอธิปติมหาราชายัสจิโซกุตปีตสาพโท่านอมามหาปลาิติมันโตชุติมันโตวัฒนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังอุตารัจาติสังราชกุเวโรตปภสาสติยคะนอธิปติมหาราชายัสสจิโซโุตปีตสาพโห พระฮาโวอินทนามามหาปลาอิธิมโตูชิติวันโตวันน้ำโตยัสสติโนมัธรรมนาภิกขมงภิกขณังสมิติมณังภูริมาทิสังทัตตะรัโททักขิเนนัวินุลหะโคปชิเมนะวิรูปโกโคเวโลอุตตะลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจะตโลทิสาตันทะรมนาอัศังสุวันีกัปิลาวะเวเตสะมายาวิโนทัสะคูวันจานิกาสภามายาคูเวนทุเววันทุวิภูจะวิุโตจะสหะตันทโนกามัสเโตจะกินุวันทุนิมันทุจะปานาทุอบมัมโยเตเทวาสุโตจจจะะมตติััสโโนนกทพ นโรจลาชาชนโนสโปอาโคมันจัดสิโคเจวะติมเพอร์โสุยมัชซาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชชุพีโมธมันอาภิกมุงพิกุลังสมาติมุนังอาทาโคนาภาษานาคาเวสาลาสห,าสห,าสหาสัตัญจกาขปัสตะลาอาโคปยาคาสหยติพิยามุนาตะตะละชาจะอาโคนาคาเยสาซิโนเยลวันโนมหานาโคโซบะคาสมาติมุนังเยนาคาราเชสหัสหะร,หรันติ ติพาทิชาปะคีวิสุธิจักรูเวหายัตาเตวนักมัจชปตาจิตตลาสุปันนาอิติเตสนามังอภัยยันตานาคาราชานมาสิสุปันนาโตเขมมะมกาสีพุทโสนาหาหิวาจะหิอุปหยันตาศนาคาสุปันนาสารามังกังสุพุทธังชิตาวรชชิรหัตเถนะสมุททางอสุลาชิตาภาตโลวสวสเตติอิทิมตโยยัสสิโนกละกัญชามหาพิสมาอสุลาธนเวคาชาเวปจิติสุจิตติจะปหาราโธนมุติสห ตันจะผลิปุตตันนางสเปเรโรจันนาเมกาตันในตัวพรลิงเสนหังลาหุพัตโมขปะคมงสมาโยตานิพพันติพิกุนังสมติมุนังลาภโจเทวาปฐวีจเตโชวายุตถาขมงวัลุณาวัลุณาเทวาโสมอจะสัสสาตหาเมตากรุณากายิกาอาคูเทวาเจสจริโนทัสสิเตสัสสรา迦ยาตเพนตวณิโนอิธิมตโตจติวันตวนอนตุยัสสจริโนโมทมานาพิคมงพิกุนังสมติมุณัง เวทูตเทวาสาลิจะสมาจเตวิยมาสันทัสสุวานิสาเทวาจันทัศมาคูปุลคขิตาสุยาสุวานิสาเทวาสุยามาคูปุลคขิตาณขัานิปุลคขิตวาอาคูมันทลวากาวาสุนังวาสโวเตโธสโคปาคาปุลินเตโธชาเซเตธาตากายาสเพนังตวานิโนอิทิมนโตชิติมโตมนัมโตยจสจินโนวัานาภิกขมงภิกขนังสัมาติภวันังอาทาคูสาวาภูเทวาชะระมัคคิสิขาลิวะ อริตกาจโรชาจะอุมาภูพานิพสิโนวัลุนาสหธรรมาจะอรุตตาจานิชกาสุเลยะลุจิจลาอาคคอาคควัสวานีสิโนทัสิเตทัศตากยาสภพรันตวินโนยิติมันโตจุติวันโตวันาันโตยะสสินโนวัฒนาภิกขมงภิกุนังสมิติมุนังสมานามหาสมานามนุสสามนุสมนุสมนุสุตตมะคิดทาปุติกาอาคคอาคคมโนปุติกาอาทาโคหัลโยเทวาเจจโรหิวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคคเทวายะสสิโน ท่าเตเทัสรากายาสเพนอนัต์ะวันนี้นอิติมโตุติวันโตนะวันโตยัสสิโนมุธมานาภิกขมุภิกุนังสมปติวันังสุกากาลุมมหาอรุณาอาคุเบคานัสาสหโอทาตะไครยะคัปโมคาอาคุเทวาวิจขนาสธถานตาหะลักชามิสกาเจยะสสิโนทนายังอาคาปัญโนโยทิสาอภิวิสติท่าเตเทัสรากายาสเพนอนัต์ะวันนี้นอิติมโตุติวันโตนะวันโตยัสสิโนมุธมานาภิกขมุภิกุนังสมปติวันัง เขมิยาโดยิตายามากตาคากุจจสสศิโนทับิตาคาลามาศิชาจุตินาวาจาสวานิมาลาตินลาตินโนอะคูอะทาคูบาลนิมิตาทัศเตรธาดากายาสัพเพนานาวนานาตะวันนิโนหิติมโตจุติมโตวานามโตจัสติศโนอุทามนาภิกรมุงพิโกนางสำมิติมวานังสัถเทเตเทวานิกายาสัพเพนาตะวันนิโนนามันวัจเจนะคันยุงเยจันเยสติสาสหาปูรจตาติมะคิลังโอทาตินามาลาสวังตะเข็มขอัตะลังนังคัง จังทังวะอสิตาติตังสุภะมะปะละมะโตจัปุตตาอิธิมะโตสหะทานังปุมาโลติโสตจารโซปะคาสัมมิติวะนังสหะสัพหะโลกานังมหามะหามะมะพิธิปฏิอุปปัณโนชิติมะโตภิสมะโยยิสัสิโสทัสเสสะอิสระอาคูปะเจกวะดตวัตติโนเตสัญจะมัชัะโตอาคาหะติโตบริวาริโตเตจัตสัพเพอภิกขเตสินเทเทเวสุพะมะเกมะราเสนาอภิกามิ ภสษาคณะภาสะมาทียังอาาาาาเอตักคณะภาสะปัญญาตะลักยินะปันทัพอัตุสมนตาปัิวาเลถามาวมุจิตาโคจินังอิติตถามาหาเสนาคันหาเสนาอเปสยิปปนินาตลามหานจะสลังกตวานอเพระวังยถา,าปวสโกมีโคตต,ตาจันโทสวิจุกโกต,โตทาโซปยุฑาวัติสังขุโตอาศยังวสเสตัญจสัสพภามอภิญญาญาปวชิตวานนาตะคุมาตโตวันติจิสทาสาวกสตถาสาวเกสเนยเนเตมรเสเซตาภิกกตตาเตวิสะพิกาว เตจะตตามงกุลุงสุตวะพุทธศัพท์ศาสนาวิตาลัคหิปปะกมงเนสังลวงปิชฌายุงวิสเพวิจิตสังฆามาพยติตายจสสินโมทันติสังบุตหิสวากาเตชะนิสุตาตีบทสวดจุลละชัยยะปะระกรนนโมเมพุทธเตชิตเตชะสัตนาตยะธามิกาเตนะปสิทธิปสิทธีวานารยะปะละเมสุลาสิทธิพมาจะอินทาจะจะตุโปรกาคัมพีลักกาสมุทาโพตุง คังคาจะสภามะชยยะประสิทธิภวันตุเตชยยะชยยะธรนิธรนีอุทธิอุทธีนาทินาทีชยยะชยยะขะคนละตนละนิสัยนิไลใสเสนนะมีรูราชพลนรชีชยยะชยยะคำเพีละโซมพีนนาเค็นพระนาคีปิศาจจะภูตากาลีชยยะชยยะทุนนิมิตาโลคีชยะชยะสิทธิสุขทาทานมุขชา ชยชาวรุณะมุขสาตาชยชยะจำปาทินาคากูระคันทกชยชยคัจฉคนนตุรงสุกระพุชงศีหะพยักขทีปาชยชยญวรุณะมุขยาตาชิตะชิตะเลนเซนนาลรีปุณะสุธินะรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชัยย ชยชยธรณีสานตินสถาชยชยมังกราชรัยาลัญยาพระวัคเชยชยวรุณยักษเชยชยลักขเสสุระุชเตชาชยชยพัมมะเมนทัคนาชยชยราชาธิราชใจชยชยปทวิงสัพังชยชยอรหันตาปัเจกัพุทธสาันวังชยชยมเหสุ โรหาินเทวาชะยะชะย,ะชะยะพัมมาสุระโคชะยะชะยะนาโควิรุหะโควิรูปโคจันทิมาลวิอินโทจะเวตะเวนักเตโยจักคุเวโรวัลุโนปิจะอาคิวายโจะปาชุนโฮชุนโฮกุมาโรทตาลทกโกอัธาลสัมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาธโยอิสิโนสาวกาสาภาชยชยยะ ลาโมพนตุเตชยะธโมจะสังโคจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสติภัรตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะพนตุเตชัยมังคลังชโยปิพุทธะสิริมโตอยังวัสสัจะปาปิมาโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาภะมขณามหสีโนชโยปิพุทธะสิริมโตอยังมลัสสะจะปาปิมาโตปราชโย ุโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาอินทะขนามหิสิโนชโยปิพุทธะสิริมโตอยังมลสัจจะปาปิมโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาเทวขณะมหิสิโนชโยปิพุทธะสิริมโตอยังมลสัจจะปาปิมโตปราชโยโอโคสยามโพธิมันเตปโมทิตาชยะตถาสุปันนะขนามหิสิโน ชยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมลสะจปาปิมโตร拉ชายโยโอโคสยามโคทิมันเตปโมทิตาชยัตถาคนาคณามหิสิโนชยโยปิพุทธะสิริมโตอายังมลสะจปาปิมโตปรชายโยโอโคสยามโคทิมันเตปโมทิยาทิตาชยัตถาสภามคขนามหิสิโนชยันโตโพโมโพธิยาโมลีสักยันังนันทิวัตโน เอวังตวังวิชโยห์หองหีเชยสุเชมังคะเลอปราชิตตะบลังเกสิเสปทาวิปูคะเลอภิเศกเสัพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนักขัตังสุมังคะลังสุปปาตังสุมุจิตังสุขโนสุโมหโตจะสุจิตังพมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปธาขินังปธาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปธาขันย์ปธาขินาปธาขินานิกัตตวานรภวันตัธีปธาขินีเออัทะรัตถาสุขิตาวิรุฬหะพุทธศาสนีอะโรคาสุขิตาโหทะ สหสเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิคตาธีขายุตาสตาหนตุทุกิตาหนตุสัพพธาละคันตุสัพพสตานังละคันตุชชนศาสนายากาจิปัตนาอาเตสังสเพปูเรนตุมโนระทายุตตากาลรปวัสสตุวัสสังวัสส์วราหกาลาโขคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพธา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหังบทสวัสด h a r m นิยามะสุตังเอวเมสุตังเอกังสัมยัญภควาสักวัติยังวิหารติเฉตระวเนอานาทะอานาคาปินทิกระสะอระเมตรละโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกคโวติภานเตติเตภิคูภควาตวแตะโสสงะควาอิตาโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุป,ปาทาวาตถาคตานังทิตาวา สาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเปสังขารานิจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธิติอภิสมิติอภิสัมพุทธิตวาอภิสมิตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภะชติอุตานีกโรติสเปสังขาราอนิจติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะ สาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราตุคาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสมเมตวาอจิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปฐติวิวรติวิภัชติอุตานีกโรติสเพสังขาราตุคาติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุนอนปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมทิตตา รมนิยามตาสเพธรรมาอนัตาติตังตถาคตตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสมมิติอภิสัมพุทธชิตวะอภิสมมิตวะอจิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภะจัตติอุตานีกรติสเพธรรมอนัตาติอิธัมโมจะภควาอตตมนาเตปิโกภาวโตภาสิตังอภินันทุนติบสวดพระเท กัตนคาถาอธิตังนานะว่าขเมยยะนาปฏิกังเขนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงจะทัดตีตามบาเฮนาตังอปัตตันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ลับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันจัะโยธมังตถาตถาวิปัสสติอสังหีรังอสังกุปังตังวิทามะนุพะรูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงียนคอนแคน เขาควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อัจเชวะกิจ,จมาตาปังโกชัญญามระังสเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทําในทาวันนี้ใครจะรู้ความตายในวันพุ่งนี้แม้พุ่งนี้นาฮิโนสังคาลันตินามหาเสนนามัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเศนามากก็มไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหลัตตะมัตันทิตังตังเวพัดเทกลัลโตติตันโตอจิคเตมุนี มูนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เก็ดทั้งค้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวะปัจจะเวคณนะตัเพสังขละอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัเพสังขละทุกคา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากพอเกิดขึ้นแล้วจิตแก่เจ็บตายไปตะเพธรรมารัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอัตุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวังวราณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัตสังมายาวลิตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะนะปริโยคานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะนังมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะวันที่จะสังเวทอายังกาโยอจีรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตว,วิญ,ญาโนขันปัสจากวิญญาณพุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติกกันอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกก,กิาลิงขาลัง อีวะปะดุลดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟินนิรัตทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อณิจจาวัตสังคาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทาวยทายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัจอุปจัจอุปัจจุปัจจิตตาวานินรุตสันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสสมสุโกความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งตเพสตามารันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกําลังตายอยู่มามลิงทุจะมลิสเลสิ่งท,ที่ตายแล้วและกําลังจะตาย ตเทวะหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัททีเมเอ,เอทะสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย <c oughs> บทสวดเมตตาย,ยังกินจิยังกินจิกุสลังกามังสเพหิพระเตหิกระตังปุญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโคนโตเยเทวาอัสมิงทานิอธิคตาธิขายุตาสัทธาหนตุทุกิตาหนตุทุขาปมุชนตุมาตาปิตา สุขิตาหุนตุทุขาปมุจันตุสเพยาติกาสุขิตาหุนตุทุขาปมุจันตุสเพยอาญาติกาสุขิตาหนตุทุขาปมุจันตุสเพปิสาสเพยะคานสเพเปตาสุขิตาหุนตุทุขาปมุจันตุสเพอริยยุปัชชายะสุขิตาหนตุทุขาปมุจันตุสเพยนัตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจันตุสเพเทวาสุขิตาหุนตุทุขาปมุจันตุสเพสัมตินังสมมิตทันตุโว บสวดบ,บูชาหลวงปู่ทวดนมโมโพธิสตัตโตอะคันติมายะอิติพักขวานมโมโพธิสตัตโตอะคันติมายะอิติพักวานโมโพธิสัตโตอะคันติมายะอิติอิติพักขวาบสวดปฏิทานนักายาเทวตาสันตะิวิหารวาทินีทูเปคะเลโพธิคะเลเตหิงเตหิงตาธรรมะชานีนภวันตุปุชิตาโสติงกะลนตตธาวิหารมันทเล เทลายจมัชานวการจะพิกโวสาลามิกาสนัปฏิอุปาสกาขามาจะเทสันนิขมาจะอิสลาสปานาปุตาสุกิตาหุนดุเตชลาผู้ชายเยปิจจะอัตสัมภวาตังเสทชาตาอัตโวปปาติกานิยานิกังธรรมะลังปฏิจเตสเพปิทุกัสสกัลลงตุสังขยังทตุจีลังสตังขโมธรรมัทลาจะปุคลาสั้งโคโหตุสมะโควะอัตยาจะหิตยะจะ อัมเหลักขตุสัพโมสเพปิธรมัจารีโนวุฒิงสัมปปุญญายามะธรรมอริยปเวทิเตปัชนาโทนตุสเพปิปานิโนพุทธศาสนาสัมมาท่าลังปะเวชนโตกาลิเทโวภวัสตุวุฒิภาวยะสตนังสมิธังเนตุเมทะนิงเมตตาปิตาจัตตละชังนิจังลักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเณราชาโนประชังลักขันตุสัพพทา บทสวดเทวตาอุโยชนัคาถาทุกขปตตาเจนิทุกขาพยญจปตตาเจนิปยาสกกาปตตาเจนิสกาหุนตูสัพเพปิปนิโนเอตาวตาจามหิเหตสัมปทานคุญญาสัมปทานสัพเพเทวนุโมทันตูสัภัสสัมปติชยาทานังทั้งตูสัตถายาลสีลังละขันตูสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตูขจันตูเทวตาคาตาบทสวดสุ망คลคาถาหุนตูสัพังสุงคลังละขันตูสัพพเทวตาสัพพาพุทธานุภาเวนัสติหุนตูนิรันตลง ขนตุสพังสมังคลังและขันตุสะเทวตาสปะธรรมานุภาเวนะโสติีขนตุนิรันตังขนตุสพังสมังคลังและขันตุสะเทวตาสปะสังคานุภาเวนะสติีขนตุนิรันตังสัพเพพุทธาพระปตาปฏิกเนันตะยังพลังอรันตนานตะเตชะนะลักขังมณิมิสสะปะโสสัพเพพุทธาพระปตาปฏิกเนันตะยังพลังอรันตนานตะเตชะนะลักขังมณิมิสสพพะโสสัพเพพุทธาพระปตาปฏิกเนันตะยังพลังอรันตนานตะเตชะนะลักขังมณิมิสสพพะโส ตพพุทธาพรัตาบัติกนาจัดยังพลังอัลัตตานาจเตชนาลักวมนมิสัพะโสตะพีพุทธาภรัตาบัติเกนาจจะยังพลังอัลัตตานาจเตชะนาลักษมามิสะพะโสตะเพีพุทธาภรพตาบัติเกนาจัดยังพลังอนัตตานาตเตชนาลักษมณมิสัพพโสตพีพุทธาพรัตาบัติกนาจัดยังพลังอัลัตตันาตเตชนาลักษ พนมิสัมปะโสตพิพุทธาพระปตตาปฏิกรณ์ตาังพลังอาลันตานาตาเตชะนะละคคักขมิสัมปะโสด้วยอำน,นาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสายพ,พักอุตตมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระสมเด็จ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติพ์พระบรมราชินีนาถแลพระพระบรมราชินีพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสุขพุทเสด็จสู่ส,ส,สวรรคารัยขออนสงส่งแห่งบุญกุศลน,นี้จงเป็นสบัสบปะสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แก้วคาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยา,ยากยากจนขอจยาได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิตั้งมั่นใน พระธรรมคำสั่งสอนแห่งองมส่งเดชพระสมมาสัมุตตเจา้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลานานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ดได้อนุโมทนาสาธุการในส่วนบุญกุศลน,นี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระพิทาเจ้าเสด็จทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งของวัลย์ได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมได้ยพุทธานุภาพเทวานุภาพอลิยานุภาพอน์สิทธิอํานวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชา ทุกประการด้วยเถิดคร